เกิดสงครามพันครั้ง เด็กก็ยังสวยงาม เป็นเพียงแค่สงคราม ความเดียงสาเท่าเดิม
กล้วยน้ำว้าเวลาสุกงอมกล้วยหอมกินแล้วชื่นใจฉันชอบกล้วยไข่
ต่อไปผมจะแนะนำให้ท่านรู้จัก สาระความรู้นะครับเรื่องกล้วย ซึ่ง ทุกคนก็คงรู้จักกล้วยนะครับเพราะว่าทุกบ้านจะมักจะปลูกกล้วยไว้หลังละกอสองกอหรือบางบ้านก็ จะปลูกเพื่อเศรษฐกิจก็มีนะครับในโลกนี้ก็มีกล้วยเป็นร้อยชนิดในประเทศไทยเนี่ย จากที่ผมสืบเสาะมาก็มีประมาณ30ชนิดนะครับโดยเฉพาะปากใต้บ้านเราเนี่ยหรือสงขลาเนี่ย ที่เท่าที่เช็คดูก็ มีประมาณ20ชนิดนะครับวันนี้ผมเสาะหามาได้ประมาณ10ชนิดได้10ชนิดนะครับก็อยากแนะนำให้รู้จักนะครับ ประโยชน์ของกล้วยมีมากมายนะครับแล้วแต่วัตถุประสงค์ของการใช้ จะใช้แกง ใช้ใบ ใช้ผลสุกรับประทานนะครับหรือใช้ผลแก่นะครับต้มหรือว่าแกงหรือว่าใช้ทำอย่างอื่นนะครับหรือใช้บวชกล้วยนะครับใบของเขาก็ใช้ เป็นปลาเป็นเครื่องห่อแพ็กกิ้งสมัยแต่ก่อนนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ก็เริ่มหายากลงทุกทีเพราะเรามาใช้โฟมเราละเลยเรื่องใบตองนะครับเราลืมเรื่องใบตองไปนะครับวันนี้ก็จะได้รู้ว่า สาระเรื่องใบตองเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเนี่ยแม้แต่ต้นกล้วยนะครับก็นำมาใช้ประโยชน์ได้มากนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้รู้จักกล้วยสัก10ชนิดแล้วว่าวัตถุประสงค์พฤติกรรมนิสัย สาระของเขาเป็นยังไงนะครับเอากล้วยแรกก่อนเลย
ร้องเพลงกล้วยไข่ จับมือร่วมร้อง
ที่เราไม่ค่อยได้พบเห็นกันนะครับคือกล้วยเถื่อนหรือกล้วยป่านะครับ กล้วยเถื่อนหรือกล้วยป่า เมื่อวานนี้ท่านหนึ่งถามว่าทำไมต้องเรียกกล้วยเถื่อน <laughs> คำว่าเถื่อนเนี่ย คนแต่แรกเขาหมายถึงของที่มาจากป่าเหมือนคนเถื่อนนะครับ คนที่ไม่ได้รับการปรุงแต่งนะครับคือยังไม่ได้แต่งหน้าทาปากเขายังเป็นเจเนติก 100% นะครับเป็น พันธุ์แท้นะครับสาระประโยชน์ของเขาก็คือ คนใต้นำมานิยมแกงนะครับแกงกะทิ หรือลวก กับจิ้มน้ำพริกหรือว่าลวกกับแกงกะทิแล้วก็จิ้มน้ำพริกนะครับส่วนลูกของเขาเนี่ย เล็กๆอย่างนี้เยอะแยะ แต่ พอสุกนะครับ นี่ พอสุกเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ นะถือหน่อย ก็จะมี สัตว์จำพวกนก จะมดอีเห็นนะครับหรือสัตว์อย่างอื่น มากินนะครับหรือค้างคาว แต่ว่าเนื้อของเขาแทบไม่มีนะครับ มีเมล็ดแต่ 90% นะครับ ส่วนมากจะเป็นแต่เมล็ด แต่ท่านดมดูแล้วจะมีกลิ่นหอม หอมเหมือนกล้วยไข่เหมือนกล้วยหอมนี่แหละครับแต่สัตว์ก็กินได้พวกงูสางกินได้นะครับ เพราะว่าเมล็ดของเขาเนี่ยพอสัตว์กินเข้าไปเนี่ย สัตว์ก็จะไปถ่าย ตามที่ต่างๆคือช่วยขยายพันธุ์สัตว์ก็ได้ประโยชน์จากตัวนี้ครับ แต่ว่าก็ได้ไม่เยอะก็คือ เกื้อกูลกันสัตว์ได้กินอาหารแล้วก็ช่วยขยายพันธุ์พืชได้ด้วยนะครับนี่คือระบบนิเวศ
ไม่มีกระดูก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 
ตัวนี้ก็รูปร่างคล้ายกล้วยเถื่อนนะครับ ทั้งลำต้นนะครับของเขาแล้วก็ลูกผลลูกเครือของเขาเนี่ยทั้งขนาด ก็ถือว่าเป็นกล้วยที่ มีลูกเล็กที่สุดในบรรดากล้วยที่เรา ใช้กินผลสุกนะครับ อาจจะใกล้เคียงกับ กล้วยเถื่อนนะครับใกล้เคียงกัน เปรียบเทียบแล้วใกล้เคียงกัน แต่ว่า กล้วย เล็บมือนางนี้ที่มาก็คือ คล้ายเล็บนางลำครับ แล้วก็รสชาติก็จะเหมือนกับกล้วยหอมนะครับบางคนก็เรียกกล้วยหอมแคระ ก็เป็นพืช เศรษฐกิจหรือเป็นโอท็อปของทางจังหวัดชุมพรนะครับ ทุกคนที่ผ่านไปผ่านมานะครับประตูของเมืองใต้เนี่ย จะเห็นกล้วยเล็บมือนางเนี่ย แขวนเต็มไปหมดนะครับตามสองข้างทาง เป็นกล้วยที่มีรสชาติอร่อยนะครับคล้ายกล้วยหอม มาอีกหน่อยนึงนะครับ
เพราะมันไม่มีกระดูก
ใกล้เคียงกันเหมือนกัน นี่กล้วยส้ม คล้ายๆกล้วย เถื่อนเหมือนกัน เนี่ย
มันไม่มีกระดูก
กล้วยส้มนี้ เดี๋ยวนี้มีคนปลูกกันน้อยมากนะครับเพราะว่า รสชาติไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับของ ชาวบ้านหรือของตลาดนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีราคา ก็เป็นกล้วยที่ใกล้สูญพันธุ์เหมือนกันนะครับมีเครือเล็ก เวลาสุกก็จะมีเนื้อสีเหลือง แล้วรสชาติจะเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ
กระดูก กระดูกกระดูกกล้วยน้ำว้าเวลาสุกงอมมีกล้วยหอมกินแล้วชื่นใจฉันชอบกล้วยไข่ เพราะมันไม่มีกระดูก
ส่วนอันนี้นะครับ เป็นกล้วยที่รู้จักกันโดยทั่วไปทั่วประเทศนะครับเป็นกล้วยที่ปลูกเชิงเศรษฐกิจนะครับ
ฉันชอบกล้วยไข่
สาระและผลประโยชน์ มีสารพัดนะครับ
เพราะมันไม่มีกระดูก
ใบก็มาห่อของ ลำต้นก็เอาไส้มาแกงได้
ลาเด็กน้อยสารพี
นะครับ ทางของเขาหรือกาบของเขา
ลาไม่ยอม ลาครู
ก็เอามาทำเชือกได้นะครับ
สารพีตี
ส่วนลูกของเขาเนี่ยสารพัดนะกินผลสุก
ตีจนขมำ
ลูกแก่ก็มาแกงนะครับ
กลับ
หรือจะแปรรูปเป็น
ร้องเพลงกล้วยไข่
กล้วยปิ้ง
จับมือ
กล้วยตาก
ร้องเข้าไว้
นะครับ หรือที่ดังที่สุดก็คือ กล้วยทอดนะครับ ก็ เป็นพืชเศรษฐกิจอีกอย่างนะครับที่เรา
ใจจริงแขกชอบอะไร
รู้จักกันดี
ลูกจีไม่คือจีแตงไทยแขกชอบกล้วยไข่ เพราะมันไม่มีกระดูก แปลกใจจังฝรั่งชอบอะไรฮอทดอกแซนด์วิชก็ไม่ใช่ฝรั่งชอบกล้วยไข่ เพราะมันไม่มีกระดูก
เกิดสงครามพันครั้ง เด็กก็ยังสวยงาม เป็นเพียงแค่สงคราม ความเดียงสาเท่าเดิม